ตามที่กล่าวมานี้จะเห็นได้ว่าสันโดษสามนั้นเป็นหลักอธิบายสันโดษอื่นๆที่แยกอาการออกไปเช่นสันโดษในความคิดในการแสวงหาในการรับในการบริโภค ได้กล่าวถึงสันโดษในการบริโภคมากกว่าข้ออื่นก็เพราะการบริโภค หรือที่เรียกสั้นๆว่าการกินนี้เป็นข้อสำคัญที่เกี่ยวพันไปถึงข้ออื่นทุกข้อ สันโดษกับธรรมะบางข้อตามที่กล่าวมานี้สันโดษจึงไม่ใช่ข้อที่ทำให้เกียจคร้านหรือไม่ใช่เป็นพวกเดียวกับความเกียจคร้าน กล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ในที่อธิบายสันโดษก็แสดงความขยันหมั่นเพียรด้วย และในลักษณะตัดสินพระธรรมวินัย มีสันโดษและความเพียรรวมอยู่ด้วยทั้งสองข้อ ถ้าสันโดษจะทำให้เกียจคร้านก็จะต้องไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะผิดลักษณะตัดสินดังกล่าว อันที่จริงสันโดษน่าจะใกล้กับมัจฉริยะหรือความตระหนี่และเป็นปฏิปักษ์กับทานคือการให้ หรือจาคะการบริจาค เพราะสันโดษคือความยินดีด้วยสิ่งที่มีอยู่ของตน เมื่อเป็นเช่นนี้ต้องหวงไว้ไม่ให้แก่ใคร ถ้าให้แก่ใครจะไม่เป็นการผิดสันโดษไปหรือ เพราะจะเป็นการไม่ยินดีด้วยของของตน แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะผู้มีสันโดษย่อมไม่โลภด้วยมีความปรารถนาเกินไปผิดไป จึงไม่ใช่เป็นผู้ตระหนี่สามารถบริจาคทานได้สะดวก เป็นอันว่าสันโดษความเพียรทานหรือจาคะ ย่อมเป็นธรรมดาที่สนับสนุนกันอีกอย่างหนึ่ง สันโดษมักแสดงเป็นคู่กันกับอปิชตาที่แปลกันว่าความปรารถนาน้อยหรือความมักน้อย ความมักน้อยตรงกันข้ามกับความมักมากอธิบายได้สองอย่าง อย่างหนึ่งคือความต้องการเฉพาะที่ต้องบริโภคใช้สอยจริงๆไม่ต้องการมากไปกว่านั้น อีกอย่างหนึ่งอธิบายว่า ไม่อวดตัวด้วยหวังความเด่นหรือแม้จะทำความดีก็ไม่ปรารถนาแสดงตัวทำนองคำว่าปิดทองหลังพระ คุณของสันโดษสันโดษที่ปฏิบัติให้เหมาะกับให้คุณอย่างไร น่าจะเป็นที่เข้าใจได้พอสมควรแล้ว จากการอธิบายที่กล่าวมาโดยลำดับ แต่ก็ควรจะเพิ่มเติมอีกบ้างด้วยแสดงพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง และว่าสันโดษย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่เพื่อความไม่ฟั่นเฟือเพื่อความไม่อันตรธานแห่งพระสัทธรรมศาสนา ข้อว่าสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง พึงเห็นความว่าเพราะทำให้จิตใจรู้จักกับความมั่งมี จิตใจที่ขาดสันโดษประกอบด้วยความปรารถนา กระหายในสิ่งที่ต่างๆ ย่อมรู้สึกว่าขาดแคลนอยู่เสมอ แม้จะได้ภูเขาที่เป็นทองทั้งลูก ก็คงรู้สึกขาดแคลนอยู่นั่นเอง จึงมีพระพุทธภาษิตกล่าวว่า แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาคือความอยากไม่มี จึงไม่มีโอกาสได้รู้จักกับความมั่งมีหรือความอิ่ม ความพอ ความเห็น ความเต็ม รู้จักแต่ความยากจนขาดแคลน มีทรัพย์มากเท่าไหร่ก็เหมือนไม่มี ทรัพย์เหล่านั้นมีค่าเท่ากับเชื้อสำหรับสุมกองไฟคือตัณหาเท่านั้น แล้วเชื้อนั้นเองก็กลายเป็นเถ้าถ่านไปในเวลาไม่ช้า ตัณหาจะอยากทะยานหาเชื้อใหม่ต่อไป ต่อเมื่อมีสันโดษจึงเกิดความมั่งมีและความสุข เพราะจะมีความอิ่ม ความพอ ความเต็ม ฉะนั้น สันโดษนี้เองจึงเป็นตัวทรัพย์ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง เพราะทรัพย์อย่างอื่นไม่ทำให้อิ่มให้พอ ส่วนทรัพย์นี้ทำให้อิ่มได้พอได้ นี่คือความมั่งมี ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความสุขที่แท้จริงอีกข้อหนึ่งที่ตรัสว่าสันโดษเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ เป็นต้นแห่งพระสัทธรรมศาสนานั้น พึงเห็นความว่าพระสัทธรรม อันหมายถึงพระศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ย่อมสอนให้ละความชั่วทำความดี และให้ชำระจิตใจของตนให้ผ่องใส จะดำรงอยู่ได้ในบุคคลที่มีสันโดษเท่านั้นคนที่ขาดสันโดษจะพอกพูนแต่ความชั่วทุจริตต่างๆ จะทำความดีอะไรไม่ได้ แม้แต่ศีลก็จะรักษาไว้มิได้ จะชำระจิตใจให้ผ่องแผ้วก็มิได้ เพราะจะมีแต่ความโลภปรารถนาที่เกินไปมากไปและที่ผิดไปต่างๆ สัทธรรมจึงไม่อาจจะเกิดขึ้น ตั้งอยู่เจริญยิ่งขึ้นในบุคคลเช่นนี้ ที่มีอยู่แล้วก็จะเสื่อมและสิ้นไปต่อเมื่อมีสันโดษ สัทธรรมจึงจะเกิดขึ้น ตั้งอยู่และเจริญยิ่งขึ้น อธิบายใกล้ๆภายในตนเองดังนี้แหละไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้ไกลตนว่า พระศาสนาของท่านจะเสื่อมจะเจริญที่นั่นที่นี่ ความเสื่อมหรือความเจริญแห่งพระสัทธรรมในตนของแต่ละบุคคลนี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญและรู้ได้ง่ายเพราะไม่ต้องไปดูที่ไหนดูเข้าที่ตนเองก็จะมองเห็น